มื้อนี้มาใส่เบ็ดนะครับอยู่ท่งนา นะครับของผมที่อุดรธานีนะครับเนาะใส่ไปเหล่าหลังหนึงครับเนี่ย นะครับ นี่ครับใส่เป็นเงี้ยวหวกนะครับเนาะพูน พูนครับมอง เห็ดแนวกินมื้อแรกนะครับก็มี น้องออสเตสนะครับ เศษหม้อขอรุ่นสามสิบพุ่นครับดังไฟอยู่ เป็นไกลๆพุ่นครับพุ่น ดังไฟถ่านะครับ ส่วนผมกับน้องโต่ยตาลเดี่ยวกับ หาไส้เบ็ดก่อนครับนี่ครับเริ่มเริ่มย้ายไส้จาก จากในสานี่ไปเลย ย้ายไส้จากในสานี่ไป ถามว่าสิไส้ขึ้นไปทั้งพุ่นครับ เลาะหน้าซาวเลาะหน้าติด ติดปลาซาหรือปลาผีปลาหลอกนะครับเนาะของคุณนะครับ นะครับคาดว่าปลามันสิ ขึ้นยอดพุ่นละตอนนี้นะครับเนาะเขาเริ่มเขียว นะครับ นะครับเดี๋ยวสิหมานหรือบ่หมานเดี๋ยวสิมา มา เว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเนาะอันนี้เป็นสา นะครับ ตัวบอกว่าใส่สารบ่ฝีมือไอ้ต้องใส่ใน ในทงหน้าว่าซั่นใส่สาจังไดก็ได้ว่าซั่นสวยว่า นั่นนะครับ นะครับอันนี้พลานเบ็ดของเฮาตัวตันเดียวนะครับเนาะเดี๋ยว ขึ้นไปเทิงหน้าซาวกันครับไปไปยายใส่มาตั้งแต่ทางพุ่นก่อนเดี๋ยวจังสิมาบอกน้ำใหม่สวัสดีครับ